ยินดีต้อนรับเข้าสู่ บทเรียนออนไลน์ วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โดยครูจินพรนวลนุชค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนพบกันอีกครั้งนะคะในวิชาภาษาไทย วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับความหมายของคำในมาตราแม่กมนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ
แม่กอกาไม่มีตัวสะกด ตัวมามือดำแม่กงมีงองูสะกด แทงแรงปลิงงงแม่กมมีมอมาสะกด ลมแต้มมุมมอมงมสนามคำราม แม่เกยมียอยักษ์สะกด โปรยปุยเฉยลอยแม่เกลมีวอแหวนสะกด กาวเปลวเปรี้ยวแมวแม่กกมีกอไก่สะกด ปักเด็กเมฆแฝกปากหอยทากมาริจาก แม่กบมีบอใบไม้สะกด กราบบาบลาบดิบแม่คนมีนอนหนูสะกด จานบ้านหินคลานแม่กดมีดอเด็กสะกด แปดก๊าซตรวจขวดจรวดตำรวจผู้หมวด
มาตราตัวสะกด มาตราตัวสะกดในภาษาไทยนะคะ จะมีทั้งหมด 8 มาตรา ตัวสะกดนะคะ แบ่งออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆ ก็คือ ตัวสะกดตรงมาตรา และตัวสะกดไม่ตรงมาตรา เด็กๆจำตัวสะกดให้ได้ทั้งหมดนะคะ ตัวสะกดมีแม่กก แม่กด แม่กบ แม่กล แม่กง แม่กม แม่เกย และแม่เกว ส่วนคำที่ประสมด้วยสระ แต่ไม่มีตัวสะกดเราเรียกว่าแม่กอกานะคะ ค่ะ มาตราแม่กม วันนี้เราจะมาทบทวนอีกครั้งนะคะนักเรียน มาตราแม่กมคือคำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกดใช่ไหมคะ ตัวสะกดจะอยู่ตรงไหนของคำเอ่ย จะอยู่ท้ายพยางค์นะคะ ตัวอย่างของคุณครูจะเป็นตัวสีแดง เห็นไหมคะ หลังจากทำแบบฝึกหัดไปเด็กๆไปเติมคำในมาตราแม่กมกันได้ไหมคะ ส่วนใหญ่ที่คุณครูตรวจงานดูนักเรียนก็ทำได้นะคะ วันนี้เรามารู้จักคำพร้อมกันนะคะ ฝึกอ่านมาตราแม่กม ผ้าห่ม ยิ้มแย้ม อมยิ้ม ชื่นชม กระดุม ผอมโซ กล้วยหอม ชะลอม ชะอม ช้อนส้อม ยินยอม เชยชม พุ่มไม้ เหมาะสม วงกลม พัดลม นักเรียนสามารถอ่านออกเสียงพร้อมกับคุณครูได้เลยนะคะ ผ้าห่ม ยิ้มแย้ม อมยิ้ม ชื่นชม กระดุม ผอมโซ กล้วยหอม ชะลอม ชะอม ช้อนส้อม ยินยอม เชยชม พุ่มไม้ เหมาะสม วงกลม พัดลม ใครที่อ่านยังไม่คล่องนะคะ นักเรียนสามารถหยุดคลิปวิดีโอของคุณครูแล้วก็ฝึกสะกดคำได้นะคะ ต่อไปนักเรียนมาดูคำที่มักเขียนผิดนะคะ คุณครูยกตัวอย่างคำว่า ช้อนส้อม ช้อนส้อมสะกดยังไงคะ ชออนอชอน ชอนไม้โทช้อน สออมอสอม สอมไม้โทซ่อม ช้อนส้อม ช้อนส้อมที่มักเขียนผิดนะคะ คือเขียนด้วยตัวซอโซ่ แต่จริงๆแล้วต้องใช้ตัวสอเสือนะคะ แต่ถ้าเป็นคำว่า ซ่อมที่ใช้ตัวซอโซ่ เราจะใช้กับคำว่า ซ่อมแซมนะคะ มาดูอีกหนึ่งคำนะคะคำว่าร่ม ร่มที่ใช้พยัญชนะตัวรอเรือและล่มที่ใช้ตัวลอลิงนะคะ ถ้าเป็นร่มรอเรือหมายถึงร่มที่เราใช้กันฝน ร่มเงา ร่มไม้นะคะ แต่ถ้าล่มที่ใช้ตัวลอลิง เราจะใช้กับคำว่าเรือล่มนะคะ หรือใช้กับคำว่าล่มจม เดี๋ยวเด็กๆไปเรียนรู้ประโยคและความหมายอีกครั้งนะคะ เด็กๆคิดคำแม่กมที่เป็นชื่อผลไม้ได้อะไรบ้างคะ วันนี้คุณครูมีคำมาฝาก คำแรกคำว่า ทับทิม มะตูม ส้ม มะยม ชมพู่ มะขาม ชื่อผลไม้ที่สะกดด้วยมอม้านะคะ ยังมีอีกหลายคำมากมายเลยนะคะ ไปเราไปดูชื่อสิ่งของบ้างนะคะ ร่ม พัดลม ชาม เสียม ชะลอม ย่าม เรียนรู้ความหมายคำแม่กม นักเรียนดูภาพประกอบนะคะ ภาพแรก ตุ่ม ตุ่มคืออะไร ตุ่มคือภาชนะใส่น้ำ ก้นสอบ ปากแคบกว่าโอ่ง ขนาดของใบจะเล็กกว่าโอ่งนะคะ ภาพต่อไปหมายถึงอะไรเอ่ย ลักษณะการเดินของเต่าเป็นยังไงคะ คำนี้ก็คือ ต้วมเตี้ยม ต้วมเตี้ยมคือการเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ เต่าเดินต้วมเตี้ยม ภาพต่อไปค่ะ เสียม เสียมเป็นอุปกรณ์การเกษตรใช้สำหรับขุดหรือแซะดิน นักเรียนดูภาพนี้นะคะ เขาทำอะไร ภาพนี้หมายถึง ยิ้มกริ่ม ยิ้มกริ่มมีความหมายก็คือการยิ้มน้อยๆนะคะ ต่อไปคำว่าตูมตาม ตูมตามหมายถึงเสียงดังเอะอะ อึกกระทึก คำต่อไปนะคะ ล่มจม ล่มจมหมายถึงสิ้นเนื้อประดาตัวนะคะ ย่อยยับ การใช้คำในภาษาไทยนะคะ เราควรเขียนคำให้ถูกต้องนะคะ ถ้าเราเขียนผิด ความหมายของคำก็จะเปลี่ยนไปทันทีนะคะ ต่อไปคุณครูมีประโยคที่ใช้คำแม่กมนะคะ ประโยคแรก แกงชามนี้มีรสกลมกล่อม แกงชามนี้มีรสกลมกล่อม คำแม่กลมคือคำว่ากลมกล่อม กลมกล่อมหมายถึงที่เข้ากันได้พอดี ใช้แก่รสชาตินะคะ เช่นเราชอบใช้คำว่า อาหารจานนี้รสชาติกลมกล่อม เคยได้ยินไหมคะ ประโยคที่สอง นารีได้รับคำชมเชยว่าเป็นคนมีน้ำใจ คำแม่กมนะคะ ก็คือคำว่า ชมเชย ชมเชยหมายถึง ยกย่อง สรรเสริญ ประโยคต่อไปนะคะ นิ่ม ยิ้มแย้มแจ่มใส ทำให้ดูน่ารักเสมอ คำแม่กมในประโยคนี้คือคำว่า ยิ้มแย้ม แล้วก็คำว่า แจ่มใส นะคะ คำที่นำมาให้นักเรียนรู้ความหมายนะคะ คือคำว่าแจ่มใส แจ่มใสหมายถึงปลอดโปร่ง ไม่ขุ่นมัว เช่น อารมณ์แจ่มใส ประโยคต่อไป นักเรียนชั้นป 2/1 ติดหวัดกันงอมแงม คำแม่กมในประโยคนี้นะคะ คือคำว่างอมแงม งอมแงมหมายถึง เลิกได้ยาก แก้ได้ยาก รักษาได้ยาก ประโยคสุดท้ายนะคะ พี่ของฉันซ่อมแซมเสื้อผ้า พี่ของฉันซ่อมแซมเสื้อผ้า คำแม่กมในประโยคนี้คือคำว่าซ่อมแซม ซ่อมแซมหมายถึง แก้ไข ปรับปรุง เพิ่มเติมของชำรุดให้กลับคืนสู่สภาพเดิม ค่ะเด็กๆ วันนี้เราได้เรียนรู้ความหมายของคำแม่กมหลายๆคำเลยนะคะ นักเรียนอย่าลืมนำกลับไปใช้ให้ถูกต้องด้วยนะคะ การบ้านวันนี้ นักเรียนเปิดเอกสารประกอบการเรียนรู้หน้าที่ 22 นะคะ คำสั่งให้นักเรียนกากบาทเครื่องหมายนะคะ หน้าคำตอบที่ถูกต้อง นักเรียนอ่านประโยค อ่านคำถามให้ดีๆนะคะ และสังเกตคำและประโยคด้วยก่อนจะเลือกคำตอบนะคะ ท้ายนี้คุณครูฝากนะคะ นักเรียนหมั่นทบทวนบทเรียนด้วยนะคะลูก นักเรียนจะได้เก่งและมีความเข้าใจในบทเรียนมากขึ้นนะคะ วันนี้ครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
แม่กอกาไม่มีตัวสะกด ตัวมามือดำแม่กงม มีงองูสะกด แทงแรงปลิงงงแม่กมมีมอม้าสะกด ลมแต้มมุมมอมงมสนามคำราม แม่เกยมียอยักษ์สะกด โปรยปุยเฉยลอยแม่เกามีวอแหวนสะกด กาวเปลวเปรี้ยวแมวแม่กกมีกอไก่สะกด ปักเด็กเมฆแฝกปากหอยทากมาริจาก แม่กบมีบอใบไม้สะกด กราบบาบลาบดิบแม่คนมีนอนหนูสะกด จานบ้านหินคลานแม่กดมีดอเด็กสะกด แปดก๊าซตรวจขวดจรวดตำรวจผู้หมวด แม่กอกาไม่มีตัวสะกด ตัวมามือดำแม่กงมีงองูสะกด แทงแรงปลิงงงแม่กมมีมอม้าสะกด ลมแต้มมุมมอมงมสนามคำราม แม่เกยมียอยักษ์สะกด โปรยปุยเฉยลอยแม่เกามีวอแหวนสะกด กาวเปลวเปรี้ยวแมวแม่กกมีกอไก่สะกด ปักเด็กเมฆแฝกปากหอยทากมาริจาก แม่กบมีบอใบไม้สะกด กราบบาบลาบดิบแม่คนมีนอนหนูสะกด จานบ้านหินคลานแม่กดมีดอเด็กสะกด แปดก๊าซตรวจขวดจรวดตำรวจผู้หมวด